应该。嗯嗯嗯 คิโลกาเกตุอิเบเวกนาทันโยโลกาเสทุสกกลังกิเลสังเทตวานาโพเทศจรณะอนันตังยังนำธนายานทิยาภูริเนจติเลยังสัจจพันธะที่เกสุวันมะนารัติยังตัตชายณะกุลมุนี โนจปาทังปาตะลังจังามีลาสานามีสุวรรณมานิเกสุวรรณพระักติสุวรรณปูเตโยนะกะปุเรนนัมัจนาญาณติยปัญจพะบลังท้าลังอหังวันทามีทูระโตอหังวันทามีทาสุโย อังวันทานิสัพปะโสอังวันทานิสัพปะคะอังพันเตผู้ตกิตโตยาวชีวังพุทธังสละนันทชาติอังพันเตธรรมะกิตโตยาวชีวังธรรมังสละนันทชาติ ันเตชังขะพิโตยาวะีวังสังขังสละนังกัจฉามิอาหังสัมมาสัมพุทโธพะคาวาพูธังอวันจันนังเจวิตัญญาวานิพานังสละนังกัจฉามิสวะคาโตพระขาวตาธรรมโม ธรรมังอายุวันตนังเกวิตัญญาวนิพพานังสละนังขจามงสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆซังธรรมอายุวันตนังเกวิตัญญาวนิพพานังสละนังขจามิ พุทธาติตาเยจะพุทธานาคตาปัญจุปันนาเยพุทธาหังวันธานิสัพพะาเอจะสัมมาติตาเอจะธรรมานาคตาปัญจุปันาเอจธรรมาหังวันธานิสัพพะา ยิ่จสังขารีตายิ่งจ่าสังขาอนาคระตาปัญจุปันนายิ่งสังขาหังวันทารมิสัพพะชานิโยจะจะสัมปันนาสัพพะธรรมะสัมมาหิตาสัมโตสัพพุริสาโลเกเทวธรรมามิยุจเจ